ก็อยากจะบอกว่าทหารพรานหญิงนะคะ อยากให้ทุกคนลองมาเป็นดูนะคะ มันไม่ได้ยากเหมือนที่คิด แล้วก็ไม่ได้น่ากลัวมากมายอะไรนะคะ ก็คือมันอยู่ที่ใจมากกว่า ถ้าเกิดว่า ต้องผ่านการฝึกมาประมาณ 2 เดือนนะคะ ก็ไม่ได้หนักอะไรมาก เพราะว่าต้องการให้เราเข้มแข็งเพื่อที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ ก็อยากให้ทุกคนลองมาสมัครกันดูนะคะ
จากดินถิ่นฐานทำงานแดนไกลกลับสู่เมืองใต้ดินแดนดามควานอาสาสมัครเป็นทหารพรานรับใช้ทางการแห่งกองทัพไทย แผ่นดินดามควานลูกร้อนเป็นไฟโจรก่อการร้ายก่อการกำแหงชุดดำอำพรางท่ามกลางสีแดงพื้นที่รุนแรงต้องเร่งแก้ไข เป็นทหารหารพิทักษ์พื้นดินไทยคุ้มครองโพยภัยด้วยใจกล้าหาญคุ้มกันวัดวาครูบาอาจารย์บางประจำการบางครั้งลาดตระเวน เว้นยามค่ำคืนถือปืนสอดสายระวังภัยร้ายที่มาแผ่วผ่านลูกเมียข้างหลังสวดมนต์ส่งผ่านขอพรพระท่านจงช่วยคุ้มครอง ชีวิตควานอยู่
ตอนช่วงจะต่อเข้าปีหนึ่งนะคะ ก็อยากทำงานแล้วก็เลยลองไปสมัครงานดู ก็คือสมัครงานหลายที่ที่ภูเก็ตบ้างที่นู่นที่นี่บ้างนะคะ ก็พอดีพ่อเป็นทหารอยู่ด้วย พ่อบอกว่าลองไปสมัครทหารพรานดูไหมก็เลยลองไปสมัครดูค่ะ ได้รับบรรจุเป็นข้าราชการประจำก็เลยต้องส่งตัวมาอยู่ที่นี่ตอนปี 50 นะคะ ก็เป็นผู้หมู่มาที่นี่ก็หลายปีแล้ว 4 ปีถึง 5 ปี
ถ้าถามตรงๆคือ มองทหารพรานก็ในสายตาทั่วไปมันดู เหมือนกับว่า ผู้หญิงคนนึงที่ว่าเข้มแข็งแล้วก็เรามีส่วนตรงนี้สามารถช่วย หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าไป ถึงช่วยยังไงก็คือเป็นส่วนหนึ่งกำลังส่วนหนึ่งในการช่วยประชาชน3จังหวัดอะค่ะ คือในด้านสื่อมวลชนแล้วก็ จิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงไม่ได้ออกรบโดยตรงแต่ว่าตรงนี้เราจะเป็นส่วนหนึ่งในการเข้าถึงประชาชนได้ค่ะในการแก้ปัญหา เพราะผู้หญิงมันมีจิตใจที่ว่า อ่อนโยน
มีความใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆอยากจะเป็นเหมือนคุณพ่อซึ่งคุณพ่อดิฉันก็เป็นตำรวจ ดิฉันอยากจะทำอะไรเพื่อชาติและแผ่นดินดิฉันจึงค้นคว้าหาทางเน็ตดูว่ามีอะไรที่ดิฉันสามารถที่จะช่วยเหลือประเทศชาติได้มั่ง ไม่ว่าจะเป็นอาชีพครูหรือว่าอาชีพทหาร ซึ่งเป็นอาชีพที่เสียสละ ดิฉันจึงได้ตัดสินใจ ลาออกจากอาชีพครูแล้วมาสมัครเป็นทหารพรานที่กรมทหารพรานที่ 41
ไม่ให้ใครรุกรานขอให้ดวงวิญญาณ
เหมือนที่ผ่านมาเหมือนที่เราไปนะคะไปเหมือนบางทีคุยกับเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยก็อาจจะมีความเข้าใจที่ผิดเกี่ยวกับศาสนาที่ผ่านมาประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยนะคะ เหมือนเขาจะมีความเข้าใจ ในทางเหมือนว่า โดนร้อยอะไรนะเอ็นร้อยหวายอะไรประมาณนั้นเขาเชื่อในตรงนั้นแล้วก็โดนให้เดินไปจนถึงคลองแสนแสบใช่ไหมคะน่าคือส่วนใหญ่พอไปแล้วเขาจะพูดถึงเรื่องนี้คือได้ยินอยู่เหมือนกันแต่เราก็ไม่รู้ว่าแต่เราจะเอามาวัดให้ชัดเจนไม่ได้ว่าเป็นเรื่องนี้นะคะแต่ว่าคือเป็นสิ่งที่เราได้ยินว่าเขาเข้าใจผิดในส่วนตรงนี้แล้วก็ทำให้เกิด การแบบไม่พอใจ ในคนไทยในบางส่วนว่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเขา
ประมาณเหมือนเราเป็นตัวแทนของมุสลิมตรงนี้คือส่วนใหญ่ใน3จังหวัดจะเป็นมุสลิมใช่ไหมคะก็คือเหมือนกับว่าเราลงพื้นที่ไปอย่างเช่นเราเจอประชาชนอย่างเงี้ยเราพูดภาษามาลายูก็คือ อัสสลามุอะลัยกุมมิตอมาอาเมกวะจิโมจิมิตอเปซะสกิ ก็คือตรวจค้นตามร่างกายเขาอย่างเงี้ยเหมือนเข้าไปในบ้านก็คือ เราก็ขอให้เขาแบบ ช่วยเปิดเหมือนตู้อย่างเงี้ยบางทีเขาเก็บทรัพย์สินส่วนตัวสิ่งมีค่าแล้วก็คือแบบอยู่ๆเราไปตรวจค้นเลยไม่ได้เราต้องมีเจ้าของด้วยก็คือขออนุญาตเขาก็คือขออนุญาตให้เขาเปิดตู้แล้วก็ให้เขายืนอยู่ด้วยแล้วก็เราก็ตรวจค้นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งของมีค่าของเขาหายไปด้วย
ช่วงแรกๆนะคะตอนแรกๆในการไป งานมวลชนนะคะอาจจะมีบางบ้านที่ไม่ค่อยพอใจอะไรเงี้ยนะคะก็คือ อาจจะแบบมาทำไมอะไรเงี้ยคือไม่ต้องมา ตอนนั้นถ้าเกิดว่าถามว่าเราทำอะไรได้ไหมก็คือไม่ได้อาจจะต้องยอมเขาไปก่อนแล้วก็กลับมาเพื่อตั้งหลักแล้วก็เข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งคือจะไปอยู่เรื่อยๆจนให้เขาแบบหมดความระแวงจากพวกเราอะค่ะ
เราต้องเข้าใจเขาเข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วเราถึงนำความเข้าใจแล้วก็เราเข้าถึงเขาเข้าถึงชาวบ้านเข้าถึงมวลชน แล้วเราถึงนำความเข้าใจและการเข้าถึงมาพัฒนา
แผ่นดินไทยใครเอาไปไม่ได้พลาดพลั้งถึง
ตาคงผมยาวและใจที่บางไม่มาเอาใจน้องเป็นสาวเรียนวิทยาลัยใจพี่ใจ ไม่ลองจีบแล ชอบก็ให้แม่มาขออย่ารอให้มันนานแรง ต้องเป็นสาวแก้มแดงที่อย่าแกล้งให้น้อง ชอบก็ให้แม่มาขอ อย่ารอให้มันนานแล น้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อย่าแกล้งให้น้องคอยนานพี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน
เดินเป็นรุ่นที่หนึ่งนะคะตอนนั้นก็มันเป็น การก่อตั้งของทหารพรานหญิงขึ้นมารุ่นหนึ่งก็เลย มี จากข้างบนขึ้นมาเขาก็เลยเรียกว่าดอกไม้เหล็กเราก็ไม่ทราบว่าเหมือนกันว่าเป็นใครแต่ว่าเป็นดอกไม้เหล็กอะ เพราะผู้หญิงก็เปรียบกับดอกไม้ใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นดอกไม้เหล็กที่มีความแข็งแกร่งจากคนที่ จากผู้หญิงที่ไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยไม่มีอะไรหมายถึงเกี่ยวกับการฝึก ของร่างกายอะไรเงี้ยแต่พอมาอยู่ตรงนี้มันก็แกร่งขึ้นมาเพราะต้องใช้เวลาในการฝึกฝน ได้จับอาวุธปืนอะไรเงี้ยค่ะก็เลย น่าจะเป็นทำให้เกิดคำนี้ขึ้นมาดอกไม้เหล็ก
จิตใจกล้าหาญเหนือเกียรติประวัติอันใดเทียบทานรับชั่วลูกหลานเล่าขานวีรกรรม กลับคืนถิ่นฐานดินแดนบ้านเกิดหลับลงเสียเถิดชายชาติทหารแผ่นดินผืนนี้ไม่ให้ใครรุกรานขอให้ดวงวิญญาณสถิตสวงสวรรค์